หน่อยครูเบียร์สัมภาษณ์ครูเบียร์บ้าง
ค่ะ โอเคค่ะ
นะครับก็จริงๆแล้วผมว่าทุกคนก็รู้จักนะรู้จักทั้งสองคนนี้อยู่แล้วนะว่าเป็นใครมาจากไหนทำอะไร
ค่ะ ใช่ค่ะ
สั้นๆครับคำถามฮะ
ค่ะ
ทำไมตัวจริงน่ารักได้ขนาดนี้ครับเนี่ย
โอ
เห็น้นี้นี่
โอ้
อย่าต่อยผมนะ อันนี้หยอกเล่นนะฮะแต่น่ารักมากน่ารักมากตัวจริงครับต้องอันนี้นี่พูดจากใจเลยนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่
ครับผม
อันนี้ไม่มีสคริปต์นะในจอนอกจอนี้โอ้ผมอึ้งเลยผมเขาออร่าเขาออกจริงๆนะฮะ
ะ อ่า โหขอบคุณนะคะ
แล้วนี่ก็เท่มากนี่พูดจริงผมอิจฉาคุณมากเลย
อืม อืม
พี่ลดน้ำหนักบ้างนะ
อืม
แต่ไม่ถึง105 ปอนด์นะ
ตอนนี้คือยังไม่บอกราคาแต่บอกว่าถามสอบถามราคาแล้ว
นี
อุบไว้ก่อนได้ไหม่
FC อุบไว้ก่อนได้ไหมคะ
อุบไว้ก่อนนิดนึงอุบไว้ก่อน
แต่ราคาคือปังมากถูกมากคือ
ปังปังปังครับมาแล้ว
หนู อย่างที่บอกว่าเราไม่เคยโทรขอแต่ว่าเรามาต้องมาขอต่อหน้านะคะ
อ้าวยินดีครับยินดีเลย
มาถึงแล้วขอดีกว่าอย่างเงี้ย
ขอมาครับผมบอสเชน
นี่
เนาะ
ใจดีนี่ในตัวแทนเนี่ยรู้ดีอยู่แล้วครับบอกบอสเชนใจดีบอสเชนใจดีเขาว่าอย่างนั้นนะ
นะคะ ใช่
ขออนุญาตนะครับนิดนึงนะ
อ่ะ
นี่หน้าผมนะ
อ่าใจัดีมากใจดีจริงๆใจดี
สวัสดีคร บ ครับผมสวัสดีครับ
ยังไม่
ตั้งแต่อยู่บน
วันนี้
กินครับ
รถแล้วกินอะไรไหมหิวไหมลงมากินข้าวก่อนนะ
เฟิร์น
ชื่อ
โอ้โห
เลอะเทอะนิดนึงหน้าผม
อะไรนะ
ฝากหมดหรือยังครับ
ยังไม่ปัก
พี่เนต้องเอาที่หนูส่งให้พี่เนเสียคะในไลน์
ฮะ
พี่หนูส่งให้พี่เนในไลน์แล้วค่ะ
ไม่ใช่อะ ใช่ปะ
นี่ครับอาหารนะครับมีโอกาส
อ่า
คุยแล้วคุย
มาทานกันนะครับ
เดี๋ยวหนูปักครูหนูไม่ได้เขินนะคะเมื่อกี้แค่หยอกพี่เนนะคะหยอกขอโทษนะคะที่หยอกแรงเกินไป
นี่ ไม่เป็นไรครับ
นะคะ
โอเคนะ
FC ค่ะบ้านแพนด้านะคะกลับขึ้นมาก่อนนะคะกลับขึ้นมาก่อนนะคะรถไฟตีกลับขึ้นมาก่อนนะคะตอนนี้
ขึ้นยัง ปักขึ้นแล้วนะครับ
ปักขึ้นแล้วนะคะปักหมุดเลย
หมูขึ้นแล้ว
ปักหรือยัง
นู่น
โอเคปักแล้วนะคะเดี๋ยวให้บอสเล่าต่อดีกว่านะ
นี่ ก็อย่างนี้พอสังเขปเนอะเพราะพี่ว่ามั่นใจอยู่แล้วว่าทุกคนรู้จักเราสองคนดีมากๆเลยวันนี้นะเข้าเรื่องเลย
ค่ะ เข้าเรื่องเข้าเรื่อง
ขออนุญาตเลยนะครับทุกคนครับคือผมเองเนี่ย เป็นคนชอบฟังรายการ The Shock มากเลย
เดี๋ยวช็อก
ผมชอบ The Shock มากๆเลยนะที่เราจั่วหัวไปในโพสต์นะของในเงินนะ
ใช่ใช่
อืม
คือตั้งใจมาถามเลยเพราะว่าผมเนี่ยเสพติด The Shock นะยอมรับเลยสารภาพนี่เหมือนโปรโมทรายการ The Shock ให้เลย
โอ้
ผมเหมือนกันนะ
อ้าวจริงป่ะเนี่ย
จริงผมจะฟัง The Shock จะฟังสัมผัสสยองเนื่องจากผมขับรถกลางคืนดึก
เออบังเอิญ อ่าฮะ เออโอ้
แล้วผมต้องหาอะไรให้น่าตื่นเต้นเพราะผมขับรถไปเดี๋ยวคนในรถหลับหมดผมก็ต้องนั่งอยู่คนเดียว
เออ นี่พูดแล้วขนลุกนี่ไม่ได้ขนลุก
ใช่ครับ
ขนลุกเหมือนกันเนี่ยขนลุกไม่ได้หนาวนะ
เรื่องผีนะขนลุกที่เหมือนกัน
ใช่ พอเราต้องขับเราต้องหาอะไรตื่นเต้นอยู่ถ้าเรา
อ่าฮะ ใช่ใช่แก้ง่วง
ใช่แค่ง่วงปุ๊บเราก็ขับมาปุ๊บพอฟังไปแล้วก็ขนลุกโอ้ประสบการณ์เสียวๆเลยครับผม
เออจริงมันไม่ทำให้ไม่ง่วงนะ นี่สมัยผมนี่ขายของนะไปทั่วประเทศเลยนะบอกเลยนะว่า The Shock เนี่ยเป็นเพื่อนร่วมทางที่ดีมากเลย
ใช่ใช่
แล้วก็
ขนลุก
ครูเบียร์กลัวผีไหม
ไม่กลัวค่ะแต่ก็ไม่
จริงไหมฮะ
ลบหลู่นะแบบ
โอ้ไม่ลบหลู่นะโอ้ดีดี
ก็ถือว่ามีแต่เชื่อว่ามีแต่ก็แบบไม่ได้กลัว
โอ้คือผมเสพติดเลยนะแล้วก็บอกตรงๆว่า คือถ้าดูแล้วจะหลับอะดูแล้วแบบแต่ก็ไม่ไปฝันร้ายอะไรนะแต่วันนี้อยากฟังประสบการณ์ตรงๆจริงๆว่าเนเงินหรือครูเบียร์เนี่ยใครเคยมีใคร
เอาของคนแบบผีอะ
เคยสัมผัสแบบนี้บ้างไหมใครเคยเจออะไรแบบนี้บ้างไหมนะฮะวันนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะเนเงินนะ
ครับผม
ใครมีเรื่องเล่าเอ่ย
ผม
น้องเนเงินนะ
พี่เน
มีครับ
หนูไม่
มา
ประสบการณ์จริง
ค่อยมี
สัมผัสสยองกันนะประสบการณ์หลอนกันสักนิดหนึ่ง
อ่ะ เดี๋ยวต้องบอก FC ก่อนว่าวันนี้นะคะเราจะมาเล่าประสบการณ์สยองนะ
อยากฟังชอบ
แบบขนหัวลุก คือบางคนก็กลัวบ้างเลยใครกลัวก็ปิดตาแล้วก็ใส่หูฟัง
ตาม
หมอนข้างเรียงนะคะเนาะ
<laughs>
เอาพูดง่ายว่าแมสไม่ต้องใส่ปากใช่ไหมเอามาปิดตาแทนนะฮะลดความกลัวผมหยอกเล่นนะ
เอามาปิดตาแทนนะคะฟังแค่เสียงก็
<laughs> โอเค
เมื่อกี้มันเป็นซาวเสียงอะไรนะคะ
ขอ
ขอซาวเสียงเลยนะคะชื่อเมื่อกี้ของอันนั้นนะคะ
ให้เขาเปิดไปจัง
กลับบ้านมาก่อนนะคะพี่ FC ทุกคนนะคะกลับบ้านมาก่อนนะคะอื่นกลับบ้านมาเด้อควันเอ้ยนะคะกลับบ้าน ได้ยินไหมคะ
นั่นแหละ
ได้ยินไหมคะ โอเคนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะให้พี่เนใช่ไหมคะบอส
ครับผม
ครับใช่ครับ
เล่าประสบการณ์ขนหัวลุกดีกว่านะประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่อง
โอ้ดนตรี
เห็นดนตรีแล้วหลอนแล้ว
หนูก็ไม่อยากเล่าเลยนะ
ซาวนี้นี่เราคุ้นเคยตั้งแต่เด็กๆเนาะ
เดี๋ยวพี่ FC ทุกคนมาฟังประสบการณ์นะคะของพี่เนด้วยกันนะ
โอ้ มีแสงแน่ มีแสงหรี่เล็กๆนะครับ บรรยากาศเริ่มจะอึมครึมและน่ากลัวขึ้น โอ้พี่ว่า น่าตื่นเต้นน่าตื่นเต้นมาก นะ
อย่าไป
เอาลงกันดีได้ไหมคะไฟ
เจอบ่อยไหมฮะ
โอ้อากาศเย็นนะคะรู้สึกแบบ
อากาศเย็นขึ้นมาทันที
อันนี้ไม่ทุกคนคืออันนี้ไม่มีบทไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรสักอย่างนะคะสดๆนะคะ
สดๆนะบอกเลยครับสดๆกันเลยครับเนี่ยฮะตั้งใจมาถามตั้งใจมาถาม
ฝากกดไลค์แชร์ครับผม
ฝากคนละแชร์นะคะ
ดูก่อนกี่แชร์แล้ว
เลยครับสดๆกันเลยครับเนี่ยฮะตั้งใจมาถาม
โอเคครับ 1,300 แชร์
โอเคมา เดี๋ยวเกริ่นก่อน
ไม่ต้องเกินเอาเลย
เอาเลยกันเลยก็ได้อ่ะ
สวัสดีครับผมจะมาเล่าประสบการณ์ขนหัวลุกนะครับ เนื่องจาก ประมาณสัก 5-6 เดือนที่ผ่านมาครับผม
ไม่นานเอง
ได้ไปเที่ยวกับเพื่อน คือว่าไปเย็น แล้วก็ กลับดึก ผมไปเที่ยวกับเพื่อนที่หนึ่งพอเที่ยวเสร็จก็ รู้สึกว่าเหนื่อยๆแล้วก็ มา นั่งกินข้าวด้วยกัน กินข้าวเสร็จอยู่ๆกินข้าวอยู่ปุ๊บมีเพื่อนผู้หญิงคนหนึ่งเขาปวดท้อง
อืม
คือปวดท้องเป็นอย่างมากเลย
อืม
ซึ่งทำให้แบบว่าผมก็คิดว่าน่าจะพาไปโรงพยาบาล
อืม
ก็เลยผมมาอาสาก็คือออกไปก่อนออกจากเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งไปก่อนเพื่อที่จะพาเพื่อนผู้หญิงไปโรงพยาบาล
อืม อืม ครับ
ทีนี้ผมไปนั่งกันไปสักประมาณ สัก4 คนนั่งรถไป4 คนหน้าผมนั่งกับเพื่อนแล้วก็ผู้หญิงแล้วก็ข้างหลังก็เพื่อนผม4 คนทีนี้ ผมขับมาได้พักหนึ่งผมเจอยูเทิร์น ยูเทิร์นกลับรถอะ
อืม ครับในเงินขับเองไหมตอนนั้นขับเองเลยอ๋อ
ผมขับเองครับ มันมีอุบัติเหตุอยู่ แต่
อืม
อุบัติเหตุรถลงไปในเกาะกลาง
โอ้
แต่ผมนึกขึ้นมาในหัวว่าผมจำได้ว่า ตรงนี้เนี่ยมันเพิ่งเกิดไปเมื่อตอนเย็นที่ผมขับรถผ่านมา
อืมอืม
แล้วผมก็พูดกับเพื่อนว่า อ้าว ตรงนี้มันเพิ่งเกิดไปเมื่อตอนเย็นนี่
เออ
ก็ผมขับรถผ่านมาทำไมมันเกิดที่เดิมอีกแล้ว
เออ
แล้วทำให้เหมือนเลยว่า เราไปทักเขา
อ๋อ
เราไปทักเขาใช่ครับก็คือเหมือนบอกว่าอ้าวตรงนี้ก็คือเกิดอุบัติเหตุเหมือนมันตอนเย็น
มีทักใช่ไหมตอนนั้นมี อ๋อเอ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 อขึ้นมาเออ
ใช่ครับมันเหมือนเราไปทักเขาแล้วทีนี้เขาขับรถได้ไปแป๊บหนึ่งทีนี้เพื่อนผมที่นั่งข้าง เพื่อนผมที่นั่งข้างเป็นผู้หญิงแล้วทีนี้ เขาอะเอามือมาจะดึงกระชากพวงมาลัยรถผมอะ
เออ
พวงมาลัยที่ผมขับอยู่อะ
เออเออเออ
แต่ผมด้วยความที่ ผมว่าเป็นอะไรผมก็ปัดออกเลยด้วยความที่เรา
เออ เออใช่สัญชาตญาณเนอะปัดปัดเลย
ใช่เหมือนเราเป็นมวย ก็ปัดบอก แล้วผมก็ชะลอรถเสร็จแล้วก็คือเขาแปลกไปแล้วเขาแปลกไม่รู้เรื่องแล้วทีนี้ผมอะขับรถคันไหนผมจะแขวนพระไว้ทุกคัน
เออ เออเออเออ
แขวนพระแล้วผมก็เอาพระมาผมแขวนหลวงปู่ทวดไว้กันนะก็คือเอาหลวงปู่ทวดมาคล้องคอเขา
ครับ
เขาเพ่นแบบนี้อยู่พักหนึ่ง ทำให้แบบ
คือเพื่อนคนนี้คือแปลกนี่เหมือนว่านิ่งช็อตไปเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ชนแบบคนละคนเลยครับเหมือนพูดง่ายๆก็คือเหมือนแบบ
โอ้โหนี่ โอ้โหไม่เออไม่เชื่อไม่เชื่อ
ผีเข้าเลยอ่ะ
ไม่เชื่อต้องเชื่อนะเออเออฮะ
แล้วผมก็แปลกเลยเพื่อนนี่นั่งอึ้งกันทั้งรถเลย
เออ
มันเป็นอะไรเป็นอะไรคือแบบคนละคนไม่ใช่มันละ
แล้วตอนนั้นเรารู้สึกไหมว่ามันมีแปลกแล้วอะ
รู้สึกครับรู้สึกผมเพราะถ้าไม่รู้สึกผมไม่เอาพระแขวนเขาอะ
มีเรื่องแปลกแล้ว อ่า
ทีนี้พักหนึ่งปุ๊บก็คือเหมือนว่าเบาๆลงเบาๆลงปุ๊บแล้วก็หายแล้วอยู่ๆเหมือนลืมตาขึ้นมา แล้วมอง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 เป็นตกใจอ่ะ
เออเออไม่รู้ตัว
ปุ๊บแล้วครับไม่รู้ตัวแล้วอยู่ๆมองที่สร้อยอ้าวสร้อยมาอยู่นี่แน่
เออทักขึ้นมาเองเลย
เขาเป็นคนบอกเองเลยอ้าวใครเอามาใส่ให้เขาตอนไหน
เออเออ อ่า
ทีนี้เพื่อนเขาบอกว่ามึงเป็นไรไม่รู้ตะกี้
อืมอืมอืม
ก็คือแบบเหมือนหลุดไปเลยอ่ะ
เออ